ที่อยู่ใน Blox Fruits กันเลยนะ ตอนนี้ก็เข้ามาใน Blox Fruits แล้วนะครับ Blox Fruits อ่ะ ไม่ได้ หานั่งนะ
Be buat dia be.
ก็ใช่ไง
Kot mana?
ไม่ต้องกด
Eh?
ไม่ต้องกดนะเขาเล่นเร็วมาหน่อยจะใครนะ ไม่ต้องไปสนหรอก เขาเข้าหัว เยอะกว่าผม โอ้โหพระตื่นอ่ะ อ๋อไม่น่า ตื่น ส่วนผลนะ มันจะได้ผลเกลือเหรอ ใช่ว่าผมได้ผลเกลือ ผมว่าน่าจะได้ผลเกลือแน่เลย ไม่ได้ผล ไหนนะ นี่ใช้ skill ตามคนทำเลย skill ล็อกล้วน
Hei, tak mana be be.
ตา ก็ต้องรอ
Tengah.
แล้วก็ปังแล้วก็ ปัง
Nasi nasi tadi aku baik.
แล้วก็ ปังโอเคเสร็จแล้วก็มายืนบนหัวเขาเลยครับ เอ้ยพัดตื่นเว้ย เดี๋ยวข้า
Mẹ free fire.
จะฆ่ากันเหรอ โทษที เดี๋ยวตายอ่ะ กดตาย ผลไอซ์ ผลไอซ์ครับ โอเคผมมีอยู่แล้ว ผมไอซ์ มีอยู่แล้ว ให้เอาอ่ะ ให้ใครดี เล่นใหม่ก็ให้ไม่ได้มาถ้าไปโลกหนึ่งก็ ถ้าไปโลกหนึ่งมันก็ไม่ช่วยอะไรเลย
Kami kedak.
โอ้มีสองผลสูงครั้งเดียวได้สอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใครเอาบ้างผลไอ เอาไหม ไอจะแตก แต่นะครับก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้